นี่ถ้าใครได้เกิดเขตอุบลเขตยะโสนี้ผู้นั้นจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองผิ่นแรกจริงๆก็คือยะโสเอ้ยอุบลตอนนร้ยะโสตอนแรกก็เป็นเมืองยศก็เป็นอุบลหลวงปู่ก็เลยว่าเหมือนกับบ้านเมืองเดียวกันจากอุบลยะโสอีนนี้เป็นถิ่นแดนของครูบาอาจารย์จนถึงอุดรสกลนคร ไล่ไปเขตจุดนั้นจนถึงหน้องไข่รู้สึกว่าเขตนี้เขตรอบขอบโหงทางด้านนั้นก็จะเป็นทางาพ้ายะบุคุนสายป่าส่วนมากนั่นลูกนะทีนี้ถ้าใครมีความมุมานมากกวันในปัจจุบันก็จะสามารถส่งมรกคส่งผลได้ไม่ได้เหลือวิสัยนี่จึงนับว่า เป็นดินแดนของพระอริยะถ้าจะไปทางด้านอื่นรู้สึกว่ามันภาวนาไม่ขึ้นยิ่งลงไปทางด้านทิศใต้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าภาวนาไม่ขึ้นทำไมจึงพูดอย่างนี้ก็ในเมื่อวันที่พระพุทธเจ้าของพวกเราบรรลุเป็นพระโพธ,ธิญาณพระองค์ผินพระพักไปด้านทิศตะวนันด้านทิศตะวันออกอย่างนั้นทิศตะวันออกทิศอุดรทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออก จึงเป็นสถานที่ที่สมควรที่จะไปเหนือก็สมควรยิ่งแต่ถ้าทิศตะวันตกที่เราพิจารณาดูนะวเวลาภาวนามันไม่หลงสำหรับลวงปู่นะเพราะพุทธเจ้านี่วันที่พระองค์แตสรุ้เป็นบพธิญยานเขาคำยาาคาวางไว้ทางด้านทิศเหนือแผ่นดินยุบเอายาา่าคาคำยาาคาไปวางไว้ทางด้านทิศเหนือของ ต้นสีมหาโพธิ์เป็นดินยุบเอาคำยาขาไปวางทางด้านทิศตะวันตกของต้นสีพระมหาโพธิ์ต้นสีมหาโพธิ์เป็นดินก็ยุบเอาไปวางทางด้านทิศใต้ของต้นโพธิ์ก็ยุบอีกนี่พระอ,องค์ก็เลยไปวางทางด้านทิศตะวันออกเป็นดินไม่ยุบกับสูงขึ้นเป็นรัตนบัลลัง,อองก์พระองค์ประทับนั่งพินพพักสู่ทางทิศตะวันออกจึงสามารถที่จะชนะมารได้มันก็มีแบบอย่างอย่างการทาโบสถ์สร้างศาลานี่ ต้องเห็นพระพ,พ,พุทธเจ้าไปทางด้านทิศตะวันออกถือว่าเป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐไม่ได้จิตเลิกยามไม่ได้ติดทิศแต่ว่าแบบอย่างที่ดีของพ่อเราครูราศาสตราเขาศาส,สดาเราได้คือปริบัติมาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นการที่พ่อแม่ครูสายป่านี่จุดเริ่มแรกจริงๆก็คือหลวงปู่เสาหลวงปู่ม่านพุริตูทางเขต ของทางด้านอุบลสิทธิ์ของหลวงปู่มั่นรูปหนึ่งอยู่ที่บ้านสีฐานตั้งแต่เริ่มแรกที่มาตั้งวัดสีฐานในหลวงปู่ลากเขมพระประโทยกย่องเ,อลเฉลิมสริญชาทุกันกับพ่อแม่ครูรูปนี้ที่อยู่บ้านสีฐานเริ่มแรกแห่งการสร้างวัดสีฐานในว่าง,งั้นแหละเป็นจริงได้แค่ไหนก็ค่อยศึกษาความรู้กับพ่อแม่ครูผู้ที่อยู่ในยุคข,ของหลวงปู่มั่นพู้ริสโตจนถึงปัจจุบัน เขตบ้านศีฐานบ้านน้องคูหรือเขตครออของยะโสนี่จึงเป็นสถานที่ของพระอระหรันดินแดนของพระอระหรันหลวงปู่สวงหลวงปู่บุญมีตอนนี้หลวงพ่ออุไทยก็ว่าจะกลับมาเสียที่ยะโสเหล่านี้นะได้ยินว่าเพะาะนั้นหลวงปู่ไปกราบศพหลวงปู่ล่าหลวงปู่อุ่นล่า ก็อบอกว่าเอา้าแล้วทําไมพ่อแม่ครูจรึงไม่กลับมาถิ่นบ้านเกิดบ้านสีฐานหรือแถวยะโสก็อยากจะมาแต่ลูกศิษย์ไม่ให้มาวันนั้นก็ไปกราบศพของหลวงปู่บุญจิงเขมาพิรโตเอาองค์ท่านก็อยากกลับมาบ้านสีฐานแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไม่ยอมไห้กลับมามาปินพิจารณาดูเออที่ไหนก็ที่เกิดที่ตายแต่พูดถึงว่า สกยบุตรพุทธชิโนรสนี่บุตรของพระพุทธเจ้าที่เลศที่ประเสริฐที่ทรงมากทรงผลส่วนมากจะเป็นคนอุบลคนเฉโซส่วนมากนะลูกนะยางงั้นผู้ที่มีความอุมาติบั่นลูกหลานเหลนหลนในปัจจุบันทมควรยิ่งที่จะนำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูสาย่าตั้งแต่ลวงปู่สาลวงปู่มั่นไล่มาจนถึงปัจจุบันจนถึงหลวงตามหาบดีคณะสมุตรวัดบารมีตานมาปฏิบัตินํา มักนำผลให้เกิดในปัจจุบันซะเดียวกว่าที่จะอยู่ไปวันวันอยู่ไปวันวันเจี่ยวตายเจี่ยวเกิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ต้องจริงต้องจังมีสัจจกามจริงเท่านั้นจึงจะสามารถที่จะทรงมรกๆๆส่งผลได้นี่แหละเมื่อลวงปู่ได้อ่านจีวประวัติลุงปู่ม่นปุริเตโตคือแน่ใจตายใจว่าลุงปู่ม่นพุริเลตโตนี้เป็นพระหรหั์แล้วก็แน่ใจตายใจว่าหลวงตาบ่าบวชานสัมปะโนวันป่าวันตาดเป็นพระ,ะรหั์ อ็มาเสเจิญร่วมจิตกับแม่เทินเจรญร่วมจิตพาไปกล่าหลวงปู่รากเขมประตูวัดปู่เจ้าก็นี่ก็ว่าคือเป็นพระรหันต์คำว่าพระรหันต์การนี้มันจึงถึงใจหลวงปู่ไงตั้งแต่เป็นคารวะเออทําไมเราพอได้ยินคําว่าพระรหันต์มันใจมันประวัติประวัติเป็นรประวัติคือมีความอยากอยากจะเป็นพระรหันต์อย่างที่สุดไม่อย่างสิ่งอื่นอย่างน้อมเราคําสอนของหลวงปู่รากเขมประตูมาคุยปฏิบัติฟังไปฟังไปซึมก็ไปถึงใจถึงใจตลอด จึงมีความพุ่มั่นบากบักที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมให้ได้เขตอบุบลแกเจโสเป็นสถานที่ของพระอรหรันต์นั่นถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตาที่ดีกว่านีหลวงปู่จึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านหวังสิ่งเดียวคืออรหันต์อรหรันต์เราก็ไม่ทราบหรอกมันก็บ้าตามปที่ภาษามืนนั่นนะหลวงโซตัโสเป็นโซใจต้องสรบปสลายตามป่าตามเขาไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมวงชาคณาญา ไม่คิดพ่อตั้งกนิธาแล้วตั้งสจัะแล้วว่าจะไม่กลับบ้านเกิดอีกตลอดนันตการอันนี้เมื่อถึงการเวลาของมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงหลีกลีนน่หนีได้หากแม้นกลับมาก็จะไม่เข้าสู่บ้านเกิดคือบ้านบุงไหวายตำบลสงเปลืออำเภอคำเกือนแก้วจังหวัดเชโสธรก็เลยมานี่แหละสถานที่ที่เคยมาทําวัดช่วยพ่อแม่ครูวัดเทพลังสี สมัยบวชครั้งแรกหลวงปู่พ่วงเจ้าคุณพ่วงเป็นอุปชาเร,รนนาครูบารน์คณะนุศาสตร์เป็นกา,าจาจารยนโน่นก็บวชตามประเพณีตามอทิภาษามันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องมากเรื่องผลคงจะบุญปาวาสนาบารมียังไม่ถึงจึงไม่สามารถที่จะรู้เรื่องมากเรื่องผลและไม่มีพ่อแม่ครูจี้ให้จนไปกาหลวงปู่ชอบฐานะสมุ พระป่าสมานุสอนในสมัยบวชครั้งแรกอุปถาหลวงปู่ชอบอยู่หนึ่งเดือนพระหลวงปู่ชอบทั้งวันก็ไม่พูดนิ่ใสัหลวงปู่สมัยก่อนก็ทั้งวันไม่พูดก็เลยไม่รู้เรื่องว่าอะไรคือมากคือผลไม่รู้เรื่องว่าอรหันต์คืออะไรนั่นเรื่องของเรื่องมันมันก็ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ครูด้วยและก็ขึ้นอยู่ที่บุญป่าวาจนาบารมีของเราด้วย คงจะเป็นบุญปาปาสนาบารมีของเราที่สั่งสมบรมบัตรยังไม่ถึงจุดนั้นจึงไม่สามารถที่จะรู้เรื่องมากเรื่องผลเรื่องกอรหันตผลได้นี่ตัวนี้เป็นเป็นต้นไม้จะก่อน,นี่เราเป็นคนมาตัดเองนี่ต้นใหญ่ๆหญ่ต้นทางหน้าที่ตรงนั้นน่ะพอยัอยงจําได้ก็มาเอ้า็สถานที่ที่เราตัดต้นไม้ช่วยครูบาอาจารย์ที่ตรงนั้นน่ะอ,อ๋อข้าจะพูดถึงบ้านหนองคูนี่ก็ไม่ใช่บ้านอื่น ล้วก็ไปมาจุดสมัยสมัยก่อนทั้งพ่อแม่ปู่ยา่าตาทวดว่าเรามีญาติที่นี่ลืมแล้วล่ะนานในรัพ่อแม่ปู่ยา่าตาทวดเราก็ตายแล้วมาตั้งแต่เด็กๆว่ามาเยี่ยมญาติที่บ้านนองคูนี่บ้านโซงบ้านทุ่งมนบ้านย่อวงสาวรนญาติหมดนะแต่นี้ลืมกันแล้วล่ะคงจะรู้แต่ชื่อแต่แทแต่อะไรตั้งจนๆจิโกที่กาคงไม่มีแล้วล,ลืมแต่นี้คิดว่าไม่ใช่บ้านอื่นเมืองอื่น ก็ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่เราได้ช่วยครูบาอาจารย์วัดนี้ก็เป็นวัดที่เราได้ช่วยครูบาอาจารย์สร้างตั้งแต่เริ่มใหม่ๆตั้งแต่พ่อครูป,รปรบอบกนังศาสตร์นี้มาจากวัดศรีฐานไหนมาสร้างที่นี่เราช่วยเ่าเี่ช่วยได้ทำไมก่อนเพอเป็นหนุ่มมีหนุ่มคนเดียวแล้วในวัดนี้พอหลวงปู่ไม่ชอบออกจากวัดหมูจ่จะไปเที่ยวไปเตี่ยฮานี่เราไม่ชอบอะชอบอยู่วัดวารามชอบไม่รู้เป็นไงเห็นว่าเหลืองแล้วมีความอบอุ่น จนมีความร,รู้สึกว่าเราจะตายคาผ้าเหลืองมันก็พูดตามปฏิปภาษาของคนบ้าทำไมจึงบอกว่าเพราะยังไม่รู้บุญบาี่แท้เป็นแบบไหนมรรคผลปฏิพานเป็นแบบไหนคือไม่รู้คือไม่รู้ที่ใจยังไม่ถึงใจเมื่อมันยังไม่ถึงใจมันก็รู้แบบรมๆแรงๆจึงเรียกว่ายังเป็นบ้ากันอยู่ผู้ที่ไม่บ้าก็คือพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นลงตรงนั้นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่บ้าอีกเงั้นเมื่อเราตั้งสัตว ที่จะทรงมรรคทรงผลในปัจจุบันนี้มันต้องมีอนุภาพหลายพบหลายชาติที่ผ่านมาด้วยมันจึงสามารถที่จะลงเอยในปัจจุบันได้อย่างสมเหตุสมผลทั้งที่ไม่ทราบตั้งแต่ในเดียว,ว่าสรางมาอย่างไงแต่ว่ามันก็ทราบเองด้วยเหตุผลว่าจะต้องเป็นพระห,รหันได้ในปัจจุบันไม่สงสัยดัยงนั้นสถานที่เขตนี้จึงขินเป็นถิ่นของพ้าอริยบบุคคลเรียกว่าพระหันอย่างเต็มภูมิ ว่านั้นได้ขึ้นเทศงานจีรสังขานงานของหลวงปู่สวงมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้มีบุญผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้ขึ้นเทศเพื่อถ้าจะพูดถึงตามทางโลกได้ว่าทดแทนบุญคุณของพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดคออือพระรังหารตอนแรกหลวงปู่ไม่ทราบพ่อประเสริฐเจนรอำจิต ก็ได้เอาผ้าต่างๆมาให้ลุงปู่ดูเกสาธาตุโลหิตธาตุหน้าขาธาตุลุงใจเห็นวันกึ่งแจวานนั้นจึงเผ็ดร้อนด้วยมากได้ผลนั่นแหละเรื่องนี้แหละหมู่คณะไม่เข้าใจอ้าวก็ไม่เข้าใจครับดูประวัติของเราทีโชคทจขนาดไหนสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนถ้าจะว่าห้าหนนี้มันวียงนิดหนึ่งอ่ะก็บางว่าผมหวังังอรหัตผลโดยท่ายเดียวไม่ได้หวังมหาเทศจิตนี่นั่นไม่ได้หวังจะมาให้ สร้างโน่นสร้างนี่ให้คนมันยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้คิดว่าจะอยากเด่นอยากดังแต่ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ลูกเห็นไม่มีทำพ่อประเสริฐแม่เทิมได้เลยอยู่ด้วยกันทั้งวันในสมัยเป็นฆราวาสนี่สองตายายพาไปทําบุญเราก็ไม่ทราบสมัยก่อนอันนี้ถือว่าเป็นผู้มีประกาศละคุณเนี้ยวันเต้วันนั้นเราจึงน้อมลงที่ผู้มีประกาศะคุณคือพ่อประเสริดเจนร่วมจิตและแม่เทิมเทอมเจนร่วมจิต ถ้ามีสองตายหยนี้เราก็ไม่รู้จักหลวงปู่ลากขมาเป็นตูไม่ได้เห็นที่วัาประวัติหลวงปู่มผมจีระบุญโ่ไม่เห็นอธิธาตของพ่อแม่กูชีเป็นพระรหันต์มันจะถึงใจได้ยังไงใช่ไหมล่ะมันต้องมีผู้นำปาก็แสดงว่าสองตาใยาญย่เคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมาอุปราอุปการะคุณที่เศราที่ปุะเสริฐนี้สมควรอย่างยิ่งที่จะทดแทนบุญคุณเท่าที่เราจะทดแทนบุญคุณได้การที่ เป็นมนุษย์นี่พระุทธเจ้าสอนที่สุดแห่งการเราลึกถึงผู้มีอุปการะคุณพระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะตัดสุนเป็นโพธิญาแล้วก็ตามเป็นพระอระหัน์ตัดสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเสด็จไปโปรดพระมารดาของพระองค์ที่ดาวดึงเสด็จไปโปรดพระกาพรมอยู่ที่พม,มาโลกเพราะว่าพระกาพรมเดินทางผิดดูความเมตตาของพุธเจ้าดูความราล,ลึกเห็นอุปการะคุณของพุธเจ้า หลวงปู่ไม่มีสิ่งอื่นในจิตในใจมีแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นตั้งแต่เป็นฆราวาสบอกว่าพอเจอเจนร่มจิตบอกแม่เติอเนร่มจิตว่าเราจะบทแน่นอนไม่สงสัยชานี้ถ้าไม่ไดถ้ถ้าไม่สามารถส่งมรรคส่งผลขอตายดีกว่าเมื่อรู้ว่าเกิดก็จะภาวน,นาต่อจะไม่กลับมาเกิดในมนุษย์อีกนี่อาถรรพานั้นเชื่อพ่อแม่กูสายป่า เพราะแน่ใจใจใจว่าเขตอุบลเขตยโสคือดินแดนแห่งบาราหันสากยบุตรพุทธชิโนโนรถถึงใจขนาดนั้นนะลวงปู่นี่มีใครถึงใจเมืนหลวงปู่ไหมแล้วก็เป็นเด็กทองทุ่งทองไรท้องนาธรรมดาก็ทำบุญธรรมดาตั้งแต่เริ่มแรกแต่ว่าเมื่อทําบุญมากเข้ามากเข้ามันจึงไหลรวมกันเป็นพลังใหญ่เจตนาในมักในผลในอรหันตผลโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว,ยยยวทุกวันนี้ ถ้าจะพูดถึงเนี่ยเห็นความเสื่อมของหลักธรรมหลักวินัยทําไมพระเราจึงไม่นับถือผู้เป็นพ่อผู้เลิศในในใจโลกธกาตุคือพุทธเจ้าโกนหัวนุ่งหอมพระเหลืองทาไมไปถือศาสดาอื่นถือพูดผีผผปีศาจพยาพยาุทธญาณนาคฤษีเป็นอาจารย์ไม่มีความละอายบ้างหรือเราคีของเราหน้าด้านขนาดนั้นหรือพระเราไม่คําดูหัวโล้นห่มเหลืองหรืออยู่ดีกินดีเข,ขากลับเขาไหว้ เพราะอำนาจของใครไม่ใช่อำนาจของพวกเธอเป็นอำนาจของพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์ขาาเขาก่าบับวาพวกเธอพวกเธอคิดว่าพวกเธอเลศพวกเธอบเสริฐหรือนั่นเรื่องของเรื่องมันเป็นลูกที่ดีพอมีบ้างไหมเขตจ้อยโสเขตอบนนุบลนี้มีลูกที่ดีถึงจะมีลูกที่เลวอยู่บ้างแต่ก็ยังมีลูกที่ดีเสริมเพิ่มขึ้นมานเรื่อยๆขึ้นมานเรื่อยๆงั้นการกลับคืนถิ่นอีสาน ของหลวงปู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุมันต้องมีเหตุผลสม,ม,มบูรณ์บุิูเริ่มต้นทำกลางบ้านปลายที่สุดหลวงปู่เป็นคนไม่ชอบพูดพูดน้อยอ่อนน้อมถ่อมตนพูดหวานหวานแต่ทุกวันนี้คนละแบบเราจะเอาชีวิตแรกเพื่อรักษาพระสัทธรรมหลักธรรมหลักวินัยเสื่อมไปมากแทบจะไม่มีศิ่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแทบจะไม่มีพ่อแม่ครูเอานำมาเพื่อปฏิบัติแล้วสอนลูกศิษย์ลูกหา ทำให้ภาษาธรรมหลักคำสอนของพระเจ้าเสื่อมไปเสื่อมไปศีลตัวนี้ต้องมาก่อนสิ่งอื่นพระต้องมีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์สองร้อยี่สิบเอ็ดข้อศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนที่จะเข้าบรรพชาถ้าไม่ศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนเข้าบรรพชาถ้าละเมิดไปเพราะไม่รู้เกิดอาบัตนะิหนกเข้าไปต้องวิบัติเป็นพระที่วิบัติศีลวิบัติ สินทะลุสินขาดเป็นตายอดด้วนไม่สามารถที่จะทรงมากทรงผลไม่สามารถที่จะเป็นผู้ที่เรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกหรือตัวบุญตนบุญได้เลยเหมือนฆราวาสธรรมดาหรือเลวซามกว่ฆราวาสต้องถามพระประเสริฐเจนล้มเิดแม้เธนจนเจนล้มเจดว่าหลวงปู่เป็นคนแบบไหนตั้งแต่เป็นฆราวาสถ้าหลวงปู่ไม่ดีพอสองตายใหญ่ไม่ตามตลอดตลอดจนถึงปัจจุบัน เราไม่มีข้อด่างพ้อยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ควรเราแม่ทําพ่อแม่ไม่เคยดูด่าว่าเก่าพี่น้องมองุสากนาญาิเราไม่เคยที่จะดูด่าว่าเก่าเพราะเราสมบูรณ์บริบู์ด้วยคุณนั้นสมบัติของผู้ดีจนถึงปัจจุบันนั้นการที่จะออกจากสงฆ์ามหาโลกต้องอาศัยกําลังแรงใจของหมู่ขอ,ของคณะที่เป็นพระเป็นอุบาสกติการ่วมด้วยช่วยกันรักษาไว้ซึ่งพระสัทธรรมรักรมหลักวินัยให้สมบูรณ์บริบูร์ จึงจะสามารถทําให้พุทธศาสนามั่นคงท้าวรต่อไปได้ไม่งั้นพระพุทธศาสนาก็จะอันตรธานหายไปโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองศาสนาอื่นเขาก็ทํานี่ไม่ใช่ผู้ที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาหลักธรรมหลักวินยัยเมื่อพวกเรารักษาเทิดทูนไว้ปฏิบัติตามตัวนั้นแหละ จะทําให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเราก็เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยใจก็เบิกบานเพราะเป็นลูกที่ดีพวกเราจะเป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกที่เลวทั้งพระทั้งบาตุติกาหลวงปู่อยากให้พวกเราเป็นลูกที่ดีทั้งพระด้วยทั้งกุบาตุติกาด้วยลูกที่ดีดีเลปรดเปริฐที่สุดพวกเราเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าบุตรพระพุทธเจ้าสกยบ,บุตรพุทธชิโนรสไม่ใช่ บุตรของพระเทวทัตญาตของพระเทวทัตต้องตกนรกปวกไมมในมหาเวทีนรกพวกเราจะเป็นอย่างนั้นหรือประมาทพระพุทธเจ้าก็คือพระเทวทัตถ้าพวกเราประมาทพระพุทธเจ้าไปกราบไหว้พวกผู้ผีปีศาจเทพบุตรเทพธทิดาเป็นอาจารย์พระยาคุปพระญานาหรือีชีพไปเป็นอาจารย์ก็แสดงว่าลูกยังไม่ถึงคำว่าบุตรของพระตถาคตเจ้าต้องทำบาป่าผามเพิ่มไม่มีที่ทิ้นสุดการประมาทพระพุทธเจ้าเพราะทำประสงค์ มีกรรมากมากที่สุดรวมพลังใจเข้าสู่ธรรมเข้าสู่วินัยซะงั้นวันนี้เป็นวันที่ลวงปู่มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่ได้กลับสู่บ้านเกิดไม่ใช่บ้านกําเนิดแต่บ้านเกิดหมายถึงจังหวัดยสโสธรเขตจังหวัดยโสธรถือว่าบ้านเกิดไม่ใช่บ้านกําเนิดจากคันมันดาบ้านกําเนิดจากคันมันดาก็คือนี่บ้านวงไว้เนี่ย ตำบนสงปนเ,ปเปือยนี่อำเภอกำแพงแก้วจังหวัดยะโสธรห่างนี้จากนี้ไปก็มาณสิกกิโลมั้งไม่ได้ไกลแต่มันโคมาทางด้านนั้นก็ทางด้านอำเภอแก้วก็ยี่สิบกว่ากิโลรัดไปนี้นี่รัดไปนี้จากวันนี้ก็ไปบ้านทรงไปบ้านย่อบ้านยอกลงคํคม,ม่วงโคกว่าจิกก็ข้ามไปนั้นใกล้ๆไม่ไกลแต่หลวงอูตั้งสายแล้วไม่เข้าบ้านนี่พี่สาวพี่ชา,ชา,ชา,ายโอมสาคณาญาติมามา,มากราบซากก่อนที่เราจะตาย ถ้าพ่อเออถ้าพี่น้ององสักกญญาระตายก่อนก็คือแล้วไปแต่ถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยเราจะทําหน้าที่ลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าตั้งสัตว์แล้วชีวิตทั้งชีวิตอุทิศให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ชีวิตทั้งชีวิตเลือดทุกหยดบูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลาถ้าจะละเมิดพระวินัยขอตายดีกว่าไม่งั้นหลวงปู่ไม่สามารถอยู่ป่าได้ถึงสิบปี ป่าช้างดงเสือดงงูดงผีกลัวมากที่สุดก็คือศีลและสัจจะความบริสุทธิ์ของใจผูงช้างใช่น้อจะเมื่อไหร่ในทุ่งใหญ่ในเรสวนชายแดนพมา่าทำไมลุงปู่จึงรอดมาอ๋อศีลบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ความตั้งบปิิธานบริสุทธิ์คือหวังมากหวังผลหวังเป็นพระหันโดยไายเดียว เมื่อเริ่มต้นบริสุทธิ์กลางก็บริสุทธิ์บั้นปลายก็บริสุทธิ์นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจแต่ถ้าต้นไม่บริสุทธิ์กลางก็ไม่บริสุทธิ์ปลายก็ไม่บริสุทธิ์ความวิบัติความหายนะก็จะเกิดจึงแค่ค่าตลอดรอดฝั่งมาตลอดตลอดเหมือนกับพวกช้างมันมีหัวใจดูแลเราพวกงูเหลืองูจงอางพวกเสือพวกสัตว์ต่างๆในป่าเหมือนกับเขาดูแลเราผ่านไปมองดูแลเขาก็อยู่ใกล้ มีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกของคุะเุทธเจ้าจริงๆเรียกถึงพ่อน้ำตาร่วงตลอดตลอดน้ำตาร่วงตลอดตลอดถึงใจด้วยความคเคารพเทิดทุนถึงถึงใจด้วยมักด้วยผลนั่นแหะถ้าไม่สามารถทรงมักทรงผลได้ขอตายซะนี่การที่เราเป็นพระจะต้องเป็นอย่างนั้นไม่อย่างนั้นความวิบัติก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นบ้างท่ามกลางบ้นไปและที่สุด ถ้าเรามีความเคารพเตอือนในศาสนาของตัวเองเบื้องต้นก็ดีท่ามกลางก็ดีบั้นปลายที่สุดก็ดีดีตลอดตลอดเลยนี่พูดให้พวกเราเหล่าชาวพุทธได้สดับกันทั่วโลกแล้วทุกวันนี้เคจายอุบลเขตายยโสนี่ยังหลงเหลือปรริยะอยู่หลายต่อหลายลูกเ,เขตอุดรก็พอเหลือไปกลับไไ้ คนบ้านเจถานอยู่โน่นอยู่หนองบัวลำพูพ่อแม่ครูที่เป็นภรรยายังเหลืออยู่รูปหนึ่งหลวงปู่เป็นลูกหลานของหลวงปู่คำพองติโสพ่อแม่พูดให้ฟังพ่อแม่ไปกราบหลวงปู่คำพองติโสเรื่อยแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไปกราบก็คงจะเป็นมหาเหตุที่ว่าถ้าเราไปกราบหลวงปู่คำพองติโสคงจะได้แจ้งในมักในผลตั้งแต่นานแล้วพวกเปรตพวกผีคงสถิตในใจของเราหาทางกั้น มาในใจโลกาธาตุคงหาทางกัน้นแม้เรารู้เห็นว่าพระอริยบุคคลคือพระอรหันต์เป็นแบบไหนอุป,ปนิสัยการไปการมากี้ท่าทางเป็นเชกเช่นไรคือปิดหูปิดตาหลวงปู่เลยแต่ผลสุดท้ายก็ปิดหูปิดตาหลวงปู่ไม่ได้เมื่อลวงปูอ่อ่านจีวะปวัฒนหลวงปู่มัน่นเระเดชูหลวงปู่พรมจีระปุญโญหลวงตาพระมหาบัวญ,ญาณสำตมปราบมันตัดทรเทอตูนโซสุด เราต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ในปัจจุบันถ้าไม่เป็นตายซะถึงใจขนาดนั้นพูดในพวกเราฟังที่เป็นชาวพุทธทั่วโลกอยากให้ทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวนี้พระอรหันต์ยังอยู่ดังที่คําจัดของพุธเจ้าว,ว่าตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรกเปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหัน,น,น,นต์อนุนท่านแก่ออนุนแบบนี้จึงแนใ่ใจใจใจว่า พระอาหารหันยังอยู่แต่กิจกายขวัญขวายเพื่อเป้าหมายที่สุดที่ได้ตั้งปณิธานไว้ลวงปู่ตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่กลับมาเวียนไหตายเกิดอีกตลอดนันตการเราจะเข้าแดนเมืองปณิพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกใครจะเป็นก็จตายก็จะร้องให้น้ําตาไหลเป็นเรื่องกรรมของใครของมันแต่เราจะไปจุดเดียวก็คือเมืองปณิพานแต่ จะไปเมืองพระนิพพานได้ต้องทําให้อาสวะสิน้นจิตต้องบริสุทธิ์สุดพุทธผ่องเรียกว่าจิตอรหันท่านั้นจึงเปลี่ยนปัญญามโสสุดโสเป็นโสใจทุกวันนี้เพราะต้องการเป็นพระหรันลูกต้องการเป็นพระหันไหมพระต้องการเป็นพระหันไหมบาสกิกาต้องการเป็นพระหันไหมหลวงปู่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่เป็นคารวะจิตรวมใหญ่ตั้งแต่เป็นคารวะตั้งแต่เป็นพระขาว ความรักความอะไรคาสบันตั้งแต่เป็นคารวาสทำได้ไม่ว่าพระไม่ว่าอุบาสกสิกาทำได้ความรักระหว่างพ่อแม่วงศาคณาญาติคนรักคนห่วงคาสบันอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ลุงปู่เป็นคารวาสไม่จำเป็นต้องมาพูดใหม่ว่ากำลังบวชกำลังเดินมรรคเราทำได้ พิสุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัตสงสารไม่ใช่ว่าโกนหัวนุ่งผมผ้าเหลืองถ้าพวกเรารู้ว่าเกิดเก่เก็บตายเป็นทุกข์เพียรพยายามหาทางออกซะพวกเธอก็เป็นพิสุได้แล้วสามารถที่จะทรงมรรคทรงผลโสดาปติมรโสดาปติผลสกิทาคามีมรสกิทาคามีผลอรหัตมรอรหัตผลโสดาปฏิมรโสดาปฏิผลเป็นได้ตั้งแต่คาระวะ ญาติโยมเป็นได้ไม่ได้เกี่ยวหลวงปู่ทะลุดินทะลุฟ้ามาก,ก่อนอยู่กับพ่อแม่ครูมาก,ก่อนจิตรู้ว่าใหญ่มาก,ก่อนจนทะลุดินทะลุฟ้าตั้งแต่เป็นกรวา่าจึงเชื่อว่าโสดาปฏิมกโสดาปฏิผลสกิตาคามีมักสกิตาคามีผลอนาคามีมัอนาคามีผลอรหัตมักอรหัตผลเป็นได้ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นพระเถนเนนจีอุบาสกบจิกา ถ้ามีความตั้งใจมั่นตั้งสัดจะมีความสัทความจริงมีสัจจะมีความสัตความจริงว,ว,ว,ว่าถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอแต่ซชผู้นี้เป็นผู้ที่ร้างสมอรมบุญภาวาสนาบารมีมาตั้งแต่ในอดิตชาติผู้นี้จะสามารถรวมพลังบุญใหญ่ได้ในปัจจุบันไม่เลือกว่าจะเป็นพระหรืออุบาทบิกาก็จะสามารถ บรรลุมรผลพนิพานสิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันไม่สงสัยขออนุโมทนาด้วยสาธุ